การแสดงชุดที่ ยี่สิบเจ็ด ฟ้อนเต้ยต่ำตอด ประวัติการแสดง ฟ้อนเต้ยต่ำตอด เป็นหนึ่งในผลงานนาฏยนิพนธ์สร้างสรรค์ในรูปแบบนาฏยศิลป์พื้นบ้าน ภายใต้โครงการ นาฏยนิพนธ์ครั้งที่ ห้า ของนายมนูญศักดิ์เรืองเดช เมื่อครั้งเป็นนิสิตชั้นปีที่ สี่ วิชาเอกนาฏยศิลป์พื้นบ้าน กลุ่มสาขาวิชาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ฟ้อนเต้ยต่ำตอดได้ถูกสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการทางนาฏยประดิษฐ์โดยอาศัยทุนทางวัฒนธรรม ด้านการร้องหมอลำ เช่น หมอลำกลอน หมอลำเพลิน หมอลำกกขาขาว และการร้องลำเต้ย โดยลักษณะเฉพาะรูปแบบกลอนลำที่นำมาประกอบสร้างสรรค์ในฟ้อนชุดนี้ที่เห็นเด่นชัดคือ การร้องลำเต้ยที่ใช้ประกอบในด้านคำร้องและท่วงทำนองดนตรี ส่วนด้านการฟ้อนนั้นจะมุ่งเน้นรูปแบบการนำเสนอการเกี้ยวพาราสีในรูปแบบพื้นบ้านอีสานที่ปรากฏพบของหมอลำกลอน ผสมผสานหมอลำเพลิน โดยได้ถอดนาฏยลักษณ์ออกมา คือการย่อตัวให้ตัวต่ำในขณะที่ทำการเกี้ยวพาราสีกันกับฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นนาฏยลักษณ์ของการแสดงชุดนี้จึงมีลีลาการฟ้อนเกี้ยวพาราสีหนุ่มสาวที่มีลักษณะเตี้ยต่ำขยับเข้าหากัน เป็นการแข่งขันลำโต้ตอบกลอนลำ ระหว่างฝ่ายชายและฝ่ายหญิง เป็นการประยุกต์ให้เกิดความน่าสนใจ และความแปลกใหม่ จึงได้ชื่อชุดการแสดงว่า ฟ้อนเต้ยต่ำตอด อาจารย์ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มนูญศักดิ์เรืองเดช อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์พิภารัตน์ขวงทิพย์ แสดงโดยนายอดิศรวุฒิสาร
เสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพิณยังบ่หาง เอกลักษณ์คาลำแพงไว้ให้อีสานท่านเอ๋ย เชิญฟังแค้นทางเตย สลับก่อนเตียต่อตำ เป็นทำนองของธรรมแก่นอีสานแท้แท้บ่แปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ขอบอกให้ชัดแจ้ง ชัดแจ้งเตยต่อตำเข้าหากัน มันสำคัญศิลปะ ท่าทางยำลำฟ้อน ท่าทางยำลำฟ้อน
ฟังเต้ยเตี้ยต่ำตอดหา ฟังเต้ยเตี้ยต่ำตอดหาขยับเข้ามาหาพี่ได้ไหม จงตอดเข้ามาไวๆจงตอดเข้ามาไวๆเตี้ยต่ำลงไปแล้วเข้าเคียงคู่ตอดต่ำมาสิลองดูมาเข้าเคียงคู่ดังหงลำเพนมาเข้าเคียงคู่ดังหงลำเพนฟังเสียงแคนโป่งล่างดังจันสดับน้ำกันเป็นปั่นเป็นตองเป็นทำนองแก่นอีสานแท้แท้ แท้แท้ละแท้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 กระแสลองแม่นของงามมายามคอยแน่มอมอสอคอยอยู่นี่ละสิทธิ์มีครูให้จำไว้ให้จำ ไว้
อย่าหลอกฉันเลยคุณขา อย่าหลอกฉันเลยคุณขาผู้ชายมายาเห็นมาตั้งแสนหลอกลวงอย่างหน้าเป็นแปนหลอกลวงอย่างหน้าเป็นแปนขอจีบเป็นแฟนละตอดมาไกลๆผู้ชายอย่างพี่มือไวห้ามตอดเข้าใกล้ฉันใจไม่ดีห้ามตอดเข้าใกล้ละฉันใจไม่ดีลองบางตีตอดมาหาข่อยบางมือพลอยจกสวงแล้วลวงแนวข่อยหึงข่อยห่วงบ่หูจักสันบ่ สันบ่ไอ้สันบ่สันบ่เท่าผีบาอยากกะคำตีตำมือแน่ละผู้ใส่ผีบาห้ามตอดเข้ามาข่อยใจหายข่อยใจ หาย
อย่าเกลียดผมเลยทุนหั วอย่าเกลียดผมเลยทูลหัวผมบอกเคยตัวผู้หญิงคนใด รีบตอดเข้ามาไวๆรีบตอดเข้ามาไวๆพี่บ่จังไรจับโน่นจับนี่ รักน้องจนสุดชีวิตทั่วปัตตภีพี่บ่เคยลืมทั่วปัตตภีพี่บ่เคยลืมลองเบิ่งเด้อตอดมาหาอายสิบ่จับบ่บายพออายคนสื่ออย่าสิถือว่าอายขี้ดื้อ ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อขี้ดื้อคือคนเว้าบ่แม่นเด้อให้จำไว้เด้อคนสวยเอ่ยคนสวยเอ่ย
ผู้ชายนี่ชอบปากหวานผู้ชายนี่ชอบปากหวานทั่วถิ่นอีสานเห็นมาหลากหลายผู้หญิงอย่าหลงงมงายผู้หญิงอย่าหลงงมงายเดี๋ยวอันตรายห้ามตอดเข้าใกล้ ขยับออกนี้ไกลๆห้ามตอดเข้าใกล้ผู้ชายหน้ามึนห้ามตอดเข้าใกล้ผู้ชายหน้ามึนอย่าสิฝืนตอดมาหาค่อยถอยหนีไกลๆออกแน่จากหน่อยถอยหนีไกลๆออกแน่จากหน่อยค่อยสิเอาฝ่ามือฟาดเจ้า ฟาดเจ้าไอ้ฟาดเจ้าฟาดเจ้าขันความเบาบ่เสือฟังเจ้าชอบอีหยังจังตอดตำเข้าใกล้เจ้าชอบอีหยังจังตอดตำเข้าใกล้ผู้ใส่จังไล่หัดเป็นเจ้าชู้เห็นแต่เท่าหัวงูอยู่บ้านอีเลียงละวันข่าวเพียงแต่สาวน้อย แต่สาวน้อย
ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้นั้นก็เหมือนงูไม่มีพิษสงพี่ตอดหานวลอนง พี่ตอดหานวลอนงขอบอกตรงๆว่าพี่รักเจ้า แปดล้านก็จะแต่งเอาจะตอดหาเจ้าจนวันตายจะตอดหาเจ้าจนวันตายบอกเคยอายผู้ใดเด้อน้องอายขอจับขอจองของมันเป็นแกนขอเป็นแฟนนั่นละแม่นมอมน้องมอมน้องก็มอมน้องมอมน้องสิจองไว้เพื่ออุ่นใจโอ้ยคอยตอดเข้าใกล้หัวใจเต้นหัวใจ เต้น
รักจริงหรือเปล่าคุณขา รักจริงหรือเปล่าคุณขารีบตอดเข้ามาใกล้ชิดติดหู โกหกเดี๋ยวก็น่าดู โกหกเดี๋ยวก็น่าดูมือตบบ้องหูอัน สองข้าง จะตบให้เป็นเยี่ยงอย่างฉันตบสั่งสอนผู้ชายลวงฉันตบสั่งสอนผู้ชายลวงไปหาควงค่อยเจอมีเรื่องไปหาควงค่อยเจอมีเรื่องตอดตีละเครื่องขันใจบ่แน่ขาดแม่นไส้ต้องแม่นไส้แท้แท้ แท้แท้ไว้แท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 ้ที่ต้มแหล่แม่นบ่มีจำไว้ให้ดีเด้อผู้ชายขี้ดื้อขันหากเซอเซอถ้าเจอน้อง ถ้าเจอ น้อง